ทุกเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติให้เรากระทำเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของมัน
ครับ
มีเงื่อนไข มีกฎเกณฑ์ของมัน
อืม ครับ
ถ้าไม่ใช่มุสลิมเขาจะบวชได้ไหมได้ ส่วนเขาจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุอาลัม
อัลลอฮุอาลัม
ในตอนแรก
ครับ
ให้ว่าถ้าเขาไม่อยากบวช
อ๋อ
การการถือศีลอดที่ลงมาครั้งแรก
ครับ
ใครที่อยากจะบวชก็บวช
ครับ
ใครที่ไม่อยากจะบวชต้องจ่าย
จ่ายฟิดเดีย
ฟิเดียทั้งทั้งที่เขาก็มีความสามารถ
ครับผม
แต่เมื่ออีมานลงมา
ครับ
ในหัวใจของบรรดาซอฮาบะห์แล้ว
อืม
อายะห์ที่สองตามลงมาก็คือฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮร
ฟัลยะซุม
ฟัลยะซุม
อา
ใครที่มีอายุมีมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนเขาต้องถือศีลอดจะมาจ่ายฟิดียะห์แทนไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
นอกเสียจากไม่มีความสามารถ
การล้างไต ประเด็นนี้ผมคิดว่าในวัยรุ่นไม่อาจจะเจอกันน้อย แต่ว่าเมื่อเราเจอเนี่ยยิ่งผู้ใหญ่เนี่ยพอเจอในสถานการณ์แบบเนี้ยเราบางคนเขาก็อยากจะบวชนะครับ นี่เราจะทำกันยังไงได้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์ อัศศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เอ่อ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของฟะตาวาอัสซิยาม รอบที่แล้วเราได้คุยกับอาจารย์มะบรูกบุญมาเลิศนะครับผมในเรื่องของคำว่าอัลฟัตวาหรือฟะตาวา หมายความว่ายังไง และเราก็ได้เกริ่นไปในเรื่องของคำว่าอัสซิยาม ซิยาม ซอมะ ยะซูมุเซามุน นะครับผม ซิยามการถือศีลอดเนี่ยคืออะไร เราได้พูดกันไปในเรื่องของพื้นฐานของการถือศีลอดคร่าวๆกันไปบ้างแล้ว แต่วันนี้เราจะมาต่อกันครับว่าอัสซิยามเนี่ยคืออะไรนะครับผมก็ขอเรียนเชิญพบกับเอ่อวิทยากรประจำรายการของเราวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมท่านอาจารย์ครับ รอบที่แล้วเราได้คุยกันไปสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของการฟัตวา ประวัติของท่านจุฬาราชมนตรี ใครที่เป็นเหมาะผู้ที่เหมาะสมในการที่จะมาเป็นท่านจุฬาเอ่อเป็นมุฟตี แล้วก็ได้เข้าในส่วนเขาเรียกว่ามุกอดดิมะห์เป็นบทเกริ่นนำของคำว่าอัสซิยาม ซิยามคืออะไร การถือศีลอดเป็นอย่างไร เราได้ทราบความหมายของมันแล้ว ทีนี้รุกลแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยมียังไงบ้างครับ ในเรื่องของการถือศีลอด
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินาวะเมาลานารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันวะลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลาม
เอ่อทุกเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติให้เรากระทำเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของมัน
ครับ
มีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์ของมัน
อืม ครับ
ในองค์ประกอบของการถือศีลอดเนี่ย
ครับ
นะครับองค์ประกอบของการถือศีลอดเอ่อที่การถือศีลอดที่จะเกิดขึ้นได้นั้นมันก็จะต้องหนึ่งมี คนที่จะถือศีล
<chuckles> ถูกต้องครับ ต้องมีคนที่ถือศีลอด ไม่มีก็ไม่ได้ครับ <chuckles> ครับผม <chuckles> ครับผม
เอ่อ อัลอิมซาก
ครับผม การงดเว้น
เออ
การละเว้น
นี่แหละสองอย่างเนี่ย
ครับผม
คือองค์ประกอบในการที่จะถือศีลอด
ครับ
ซอเอ็ม
ครับ
วัลอิมซาก
ครับผม
การคนที่ถือศีลอดแล้วจะต้องงดเว้นซึ่ง
ครับผม
รายละเอียดมันก็จะไป
เยอะอีก
ในเอ่อเรื่องราวของมันนะฮะ
ครับ
ในนี้คนที่ถือศีลอดเนี่ยจะต้องเป็นใคร
ครับ
อ่าหนึ่งจะต้องเป็นอิสลามมุสลิม
ครับ
ถ้าไม่ใช่มุสลิมเขาจะบวชได้ไหมได้ส่วนเขาจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุอาลัม
อัลลอฮุอาลัม ครับผม
นะฮะอัลลอฮุอาลัมอันที่หนึ่งเป็นมุสลิม
ครับ
อันที่สองหมายถึงจำเป็นที่จะต้องถือศีลอดนะคนที่จำเป็นที่จะต้องถือศีลอด
ครับ ครับ
มุสลิม
ครับผม
เอ่ออัลอากิล
คือคนที่มีสติสัมปชัญญะ
มีสติสัมปชัญญะ
ครับผม
คนที่ไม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 ่มีสติสัมปชัญญะเป็นออทิสติกหรือเป็นอะไรในกลุ่มประเภทนี้ก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องถือศีลอด
ครับผม
อันที่สามแบลิก
บาลีคือบรรลุ
บรรลุศาสนภาวะจะ
ศาสนา ตามที่ศาสนากำหนด
ตามกำหนดด้วยอายุหรือด้วยด้วย
มีอายัต
เอ่อด้วยการมีเหตุก็คือเอ่อสภาพทางร่างกาย
ครับ
ทั้งชายและหญิง
ครับผม
ถ้าหญิงก็คือมีรอบเดือนถ้าผู้ชายก็คือนอนแล้วก็เอ่อรู้รู้จักฝันละ
ครับผม
แต่อากิลูบาลิก
ครับ
อัลกอดิร
กอดิรนี่คือผู้ที่มีความสามารถ
มีความสามารถ ในการ
ถือศีลอด
มีถือศีลอด
ครับผม
เราจะเห็นได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ในในบางในในตอนแรกเนี่ย
ครับ
ไม่ได้กำหนดให้ถือศีลอดทุกคนเลยนะ
อืม
วะอะลัลลซีนะยุตีกูนะฟิดยะตุน
ฟิดยะตุนอืม
ตะฮะ และสำหรับคนที่จะไม่ถือศีลอดก็หมายถึงจะทำการจ่ายสามารถในการที่จะจ่ายฟิดยะได้
ครับ
ก็ให้เขาจ่ายโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องถือศีลอด
อ๋อ นี่แสดงว่าคนที่ไม่มีความสามารถ
อ่า
ในการถือศีลอด
แต่ในตอนแรกนะในตอนแรก
ครับ
ให้ว่าถ้าเขาไม่อยากบวช
อ๋อ
การการถือศีลอดที่ลงมาครั้งแรก
ครับ
ใครที่อยากจะบวชก็บวช
ครับ
ใครที่ไม่อยากจะบวชต้องจ่าย
จ่ายฟิดเดีย
ฟิดยะทั้งทั้งที่เขาก็มีความสามารถ
ครับผม
แต่เมื่ออีมานลงมา
ครับ
ในหัวใจของบรรดาซอฮาบะห์แล้ว
อืม
อายะห์ที่สองตามลงมาก็คือฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮร
ฟัลยะซุม
ฟัลยะซุม
อา
ใครที่มีอายุมีมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนเขาต้องถือศีลอดจะมาจ่ายฟิดยะห์แทนไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
นอกเสียจากไม่มีความสามารถ
อ๋อ อันนี้ก็เป็น เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เพิ่ง ร ทราบว่า เนี่ย อันนี้เป็น เป็นตัวอย่างหนึ่งในเรื่องของการค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไป ตะดัรรุช ของชะรีอะห์อิสลามียะห์
เหมือนกับการการห้ามเหล้า
ครับ
ไม่ใช่ห้ามทันทีเลย
ครับ
นะอันแรกเลยมาบอกว่าอินนัลคัมรวัลมัยซิรวัลอันซอวัล
อัสลา
อัซลามริจซุมมินอามัลิ
ชัยฏอน
ฟัจตนิบู
แค่บอกว่าเป็นการงาน
เป็นสิ่งที่เลว
ที่เลวที่สุดครับผม
ร้ายเป็นการกระทำของชัยฏอนออก
และให้ห่าง แต่ไม่ได้บอกว่าห้าม
ไม่ได้ยังไม่ได้ห้าม
ครับ
พอหลังจากนั้นสักช่วงระยะเวลาหนึ่งอายะที่สองลงมา
ครับ
วะลาตักรบุสศลา
วะอันตุมสุกา
วะอันตุมสุการอฮัตตาตะละมูมิมมาตะกูลูน
ครับผม
อย่าเข้าใกล้ละหมาด
ครับผม
ในขณะที่เอ่อเมา ดังนั้นมันก็จะงดการกินเหล้า
ครับ
ไปเหลือเวลาเดียวก็คือเวลาอิชาถึงซุโบฮ์
<unintelligible>
ยาวหน่อย
ใช่ ๆใช่ครับผม
นะ ส่างเมา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ถึงได้ลงมาว่าห้าม
นี่คือ
อินนัลคัมรวัลมัยซิรวัล
วันอัซละ
นะ
ครับผม
อิลาอาคิริลอายะห์
อา ครับผม
ห้ามเลยไม่อนุญาตให้
ครับผม
นะ
นี่แสดง นี่เป็นอีก อีก อีกตัวอย่างหนึ่งของความ เขาเรียกว่า อัดดีนุยุสร ให้ว่าเป็นความตะซามุฮ์ เป็นความ
อ่า
ง่ายดาย เป็นความประนีประนอมกับกับในชะรีอะห์อิสลาม
มัน มาญะอะละอะลัยกุมมินัดดีนะ
ครับ
ฟิดดีนะมิน
มินฮะรอจ
ฮะรอช
ครับ
ไม่ได้จะเอาศาสนามาให้เนี่ยเพื่อที่จะให้เกิด
ความยากลำบาก
ความยากลำบาก
ครับผม ครับ แล้วทีเนี้ยครับ เมื่อเราถือศีลอดแล้ว เราทราบแล้วว่าใครที่จะถือศีลอด ผู้ที่มีความสามารถก็ดี แล้ว เอ่อ สิ่งที่ทำให้เสียศีลอดล่ะครับ
สิ่งที่ทำให้เสียศีลอด
มี อืม
เมื่อเมื่อกฎเหล็ก
ครับ
องค์ประกอบที่บอกว่าจะต้องทำเนี่ยก็คืออิมซาก
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดก็คือการที่เราไม่อิมซาก
ก็คือการเข้าไปกิน การไปกิน การ ดื่มทั้งหมด
นั่นแหละก็คือการที่นำเอาอาหารน้ำเข้าไปทางหรือสิ่งอื่นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้าไปทางช่องปาก
ครับผม ครับ อา
ก็ทำให้ห รือช่องเอ่อเปิดตามธรรมชาติ
ก็คือมีปาก มีจมูก แล้วก็มีหูไหมครับ แล้วก็ทางทวารหนัก ทวารเบา อย่างนั้นได้ไหมครับ
อาจารย์ ผมผมรู้สึกว่าพลาดไปยกอายะ
ครับ
ยกอายะผิดไป
ครับ
นะอายะแรกที่ยกไปเมื่อกี้เนี่ยอินนัลคัมรวัลมัยซิรเนี่ยมันเป็นอ่าลงมาสุดท้าย
สุดท้าย
เด็ดขาด
ครับผมอืม
นะฮะ อายะแรกที่ลงมาก็คือยัสอะลูนะอานิลคัม
<unintelligible>
มัยซิร
อ๋อ โอเค
อันนี้นะครับ
ครับผม เออ เนี่ยครับ เห็นไหมคนเรามันผิดกันได้ แต่พอนึกเราก็บอกกัน ต่อ แก้ไขกันทันที อัลฮัมดุลิลลาฮ์ครับผม เอ่อ อีก อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการที่ทำให้เสียศีลอดเราเข้าใจแล้ว เราพอเข้าใจว่า เอ่อ พอเรากิน เราเอาของเข้าไปจมูก เข้าไปทางหู ทางทวารทั้งสอง ท ทวารหนัก ทวารเบา สิ่งเหล่านี้จะทำให้เสียศีลอด อิหม่ามครับ การล้างไต
ครับ
ประเด็นนี้ผมคิดว่าในวัยรุ่นไม่ อาจจะเจอกันน้อย แต่ว่าเมื่อเราเจอเนี่ย ยิ่งผู้ใหญ่เนี่ย พอเจอในสถานการณ์แบบเนี้ย เรา บางคนเขาก็อยากจะบวชนะครับ นี้เราจะทำกันยังไงได้ ก่อนอื่นเลยการล้างไตมันคือยังไง มัน
เออ
คืออะไรครับ
การล้างไตเนี่ยนะฮะ ผมผมไม่ใช่ไม่ใช่หมอนะแต่เขาถามหมอมา
ไม่ใช่หมอแต่ พอมีข้อมูลอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
หมอมา การล้างไตเนี่ยคือการกระจัดสิ่งสกปรก
อืม
หรือว่าเอ่อสิ่งโสโครกที่มันอยู่ในร่างกายที่ไม่สามารถที่ร่างกายไม่สามารถที่จะขับได้อันเนื่องมาจากว่าไต
ครับ
ไม่ทำงานหรือทำงานได้ไตบกพร่องทำงานได้น้อยหรือไม่ทำงานเลย
ครับ ครับผม
มันจึงทำให้มีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายเพราะไตจะเป็นตัวขับสารพิษออกจากร่างกาย
ครับผม ครับ
โดยใช้เอ่อสารเหลวก็คือออกมาเป็นน้ำก็คือทางปัสสาวะ
ครับ
นะฮะทีนี้เมื่อไตไม่สามารถทำงานได้หมอเขาก็คิดค้นวิธีการที่จะทำให้สารที่เป็นพิษเนี่ยจากในร่างกายเนี่ยออกมาได้
ครับ
ก็มีสองวิธี
ครับ
วิธีที่หนึ่งก็คือใช้ไตเทียม
อืม
ไตเทียมหมายถึงเครื่องฟอกไต
เปลี่ยน เครื่องฟอกไต
เขาก็จะดึงเอาเลือดจากเส้นเลือดดำเนี่ยซึ่งเลือดเนี่ยมันจะปะปนกับสิ่งที่เป็นอันตรายสารพิษ
ครับ
นะครับน้ำที่มันเกินไปที่ไม่สามารถจะขับออกได้
ครับ ครับผม
ออกมา
ครับ
แล้วก็เอาไปเข้าเอ่อเครื่องล้างไต
ครับ
ฟอกจนกระทั่งแยกจนกระทั่งเหลือเลือดอย่างเดียวที่ไม่ปะปนกับอย่างอื่นที่มีพิษ
ครับผม
ก็ส่งกลับคืนไปทางทางที่เดิม
ครับผม
ที่เอาออกมานี่เรียกว่าการล้างไต
ครับ
โดยใช้เครื่องฟอกไต
เครื่องฟอกไต
อีกวิธีหนึ่งก็คือการการฟอกไตทางช่องท้องหมอเขาจะใส่เส้นใส่สายเอาไว้ที่
แล้วที่ท้องเรา
ท้อง
ครับ
แล้วเขาก็จะใส่สารเป็นการที่จะฟอก
ครับผม
ทำความสะอาดเลือด
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยจะใช้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
อืม
ส่วนไอ้ล้างข้างนอกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง
อืม
ซึ่งมันจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย
แย่มาก
อ่อนเพลียมาก
ครับผม
นะฮะทีนี้ล้างไตเนี่ยเมื่อมันเป็นกระบวนการอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไปขัดกับหลักการ
ครับ
หรือว่าไปทำให้เอ่อเสียการถือศีลอดอันเนื่องมาจากว่าการเสียการถือศีลอดของเราเนี่ยก็คือจะต้องเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้าไปทางทางทวารเปิดตามธรรมชาติ
ครับ ทาง อื ม
นะฮะ
ครับผม
ดังนั้นการล้างไตตามหลักการของอิสลามแล้วเนี่ย
ครับผม
ไม่ไม่เสียการถือศีลอดแต่ว่าถ้าถึงขั้นล้างไตไม่ต้องบวชได้
คือมันเพลียไงครับ <chuckles>
คือไม่ต้องบวชได้แล้วถ้าถึงขั้นล้างไตเนี่ย
ครับ
เออมันมันจะอยู่ขั้นสามขั้นสี่คือเกือบสุดท้ายแล้วครับ
เพราะเมื่อกี้ที่เราคุยกันมันมีเรื่องอีกเงื่อนไขที่ว่า กอเดร ต้องมีความสามารถ
สามารถ
ใช่ไหมครับ <chuckles>
นะครับมีความสามารถซึ่งความสามารถตรงนี้มันก็กินความถึงคนที่ป่วยไม่มีโอกาสหาย
ครับผม
ตามคำสั่งของแพทย์เขาเขาไม่สาเขาจำเป็นเขาไม่จำเป็นต้องบวชได้นะเขาไม่บวชได้
นั่นหมายความว่า ครับ ครับผม
นะโดยที่เขาไม่ทำให้ถือการถือศีลเสียศีลการถือศีลอดไม่เสีย
ครับผม
แต่เขาไม่บวชก็ได้อัลเลาะห์ไม่เอาโทษเพราะเขามีอุปสรรค
เป็นข้อผ่อนปรน
ใช่
ถือเป็นข้อผ่อนปรน
แต่ว่าก็ต้องจ่ายฟิเดีย
จ่ายฟิดเดียฮ์
โดยที่ไม่ต้องบวชแทน
ครับผม ดังนั้น
ชดใช้
หมายความว่าคนที่ล้างไตเนี่ยทั้งสองแบบสามารถถือศีลอดได้ไม่ทำให้เสียศีลอด
ถือศีลอดได้
แต่ เอ่อ
ถ้าการถือศีลอดเป็นอันตรายกับเขาในขณะที่ก็อย่าไปถือศีลอด
ครับผม
นะครับให้จ่ายฟิดียะห์ไป
ครับผมแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็คงช่วยเหลืออัลลอฮ์ช่วยเหลือกับผู้ที่ ผู้ที่เป็นบ่าวเพราะคนที่ล้างถึงขั้นล้างไตแล้วอยากจะถือศีลอดเนี่ยถือว่าอีหม่านเขาสุดยอด
เขา ยอด
เพราะว่าแล้วก็เป้าหมายของอายะห์อัลกุรอานที่เกี่ยวกับเดือนศีลอดละอัลละกุมตัตตะกูลมีความยำเกรงแสดงว่าคนพวกเนี้ยเขาถึงถึงมักซูดถึงเป้าหมายที่อัลลอฮ์ต้องการแล้ว
แต่แต่ ประสงค์ ในการถือ
แสดงว่ามาชาอัลลอฮ์มากๆนะครับสรุปกันนะครับง่ายๆก็คือการถือการล้างการล้างไตเนี่ยทั้งสองรูปแบบ
แบบ
สามารถไม่อาจจะไม่ทำให้เสียศีลอดแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะถือศีลอดก็ถือได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวหรือสาวว่าเพลียหรือว่าแย่ก็
ไม่
ไม่เป็นไรแล้วก็ต้องออกฟิดียะห์แทนครับผมก็วันนี้เราจบเพียงเท่านี้ครับผมอินชาอัลลอฮ์เราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในประเด็นต่อไปกับฟาตาวาอัซซิยามวะบิลลาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จ่ายฟิดียะห์